นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับเดี๋ยวค่ำคืนวันจันทร์นี้ก่อนกลับบ้านครูก็มีความรู้เล็กๆน้อยๆมาให้นะครับ เครื่องยนต์ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับเป็นเครื่องยนต์ Honda Wave 110i เป็นเครื่องของรถลูกศิษย์ครูที่ผ่ามาเพื่อจะเปลี่ยนก้านสูบเพราะว่าก้านสูบเขาหลวมนะครับ ก็ครูก็สอนวิธีใส่เพลาข้อเหวี่ยงใส่เกียร์ไล่เกียร์หรือตรวจสอบเกียร์ได้เสร็จเรียบร้อยนะครับจากนั้นก็ให้ลูกศิษย์เนี่ยทาปะเกนเหลวนะครับหรือท่านจะเรียกว่ากาวก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน นั้นหลังจากเราทาปะเกนเหลวหรือกาวเสร็จเราก็จะต้องเอาแข้งอีกข้างหนึ่งมาทำการประกบ พอประกบแล้วสนิทก็จะทำการทำไมครับใส่น็อต ถูกไหมที่อยู่โดยรอบแข้งเข้าแล้วก็จะทำการขันประแจปอน ทีเนี้ยลูกศิษย์ เจ้าของรถพี่ปุ้ยแล้วก็ลูกศิษย์อีก2คนก็มาช่วยกันประกอบแล้วก็ดูนะครับ ก็ปรากฏว่าหลังจากประกบแข้งลงไปสนิทเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ก็จะต้องทำการใส่น็อตยึดแข้ง ปรากฏว่ามันมีอยู่1จุดก็คือตรงจุดเนี้ย ตรงที่นิ้วครูชี้อยู่ตรงเนี้ย ตรงนี้คืออยู่ทางด้านล่างตัวแรกเลยนะครับซึ่งจุดเนี้ยจะเป็นหนึ่งจุดที่จะมีอะไหล่ตัวเนี้ยครูขอเรียกว่าปลอกสลัก ปรากฏว่าน็อตของมันเนี่ยตรงตามสเปคเลยนะครับน็อตหรือท่านจะเรียกโบลต์ก็แล้วแต่เนี่ยตัวเนี้ย มันใส่ลงไปมันหมุนเข้าเกลียวด้วยมือแล้วมันฝืด มันจะไม่เหมือนตัวอื่นคือตัวอื่นเนี่ยหมุนเข้าแบบลื่นๆนิ่มๆเลยแต่ตัวเนี้ยหมุนเข้าเกลียวด้วยมือก็ฝืด แล้วถ้าเกิดเราใช้ตัว T เบอร์8ไปฝืนขันเนี่ยมันจะแน่น เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยถ้าเกิดเป็นบางคนที่ทำงานแบบลวกๆมักง่ายก็อาจจะบอกว่าไม่เป็นไรหรอกฝืนขันขันเข้าไปเดี๋ยวมันก็แน่น แต่ครูเนี่ยคือเอะใจว่ามันผิดปกติคือครูก็สันนิษฐานเพราะครูไม่ได้มาประกบแข้งกับลูกศิษย์ว่า ตอนคุณประกบหรืออะไรเนี่ยอาจจะมีเศษไม้เศษอะไรร่วงลงไปครูก็เลยเอาไฟฉายมาส่องดู ก็ปรากฏว่าพอส่องลงไปเนี่ยคือครูเห็นรูข้างล่างเนี่ยมันทำไมครับมันเบี้ยวเบี้ยวมันเหมือนโดนบีบโดนอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็เลยให้เขาเนี่ยแยกแข้งออกมาใหม่ นั้นที่ท่านเห็นสะอาดนี่คือเราแยกมาแล้วเราขูดกาวเก่าทิ้งไป หลังจากแยกแข้งออกมาเสร็จคือครูก็มาตรวจสอบเอาไปฉายส่อง อันนี้คือตัวปลอกสลักตัวที่มีปัญหานะครับ ก็ปรากฏว่าพอส่องลงไปเนี่ยเราก็เห็นว่าไอ้รูปลอกสลักเนี่ยมันเอียงๆมันเบี้ยวๆทีนี้ก็จะต้องถอดมันออกมาดูเนื่องจากว่าปลอกสลักจุดเนี่ยมันมีความผิดปกติมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว เพราะนั้นเวลาถอดปลอกสลักออกมันแน่น แล้วมันมีปัญหาครูก็เลยบอกไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวครูขอเอาครีมบีบออกมาเลยเพราะนั้นปลอกสลักปลอกนี้ใช้กลับไม่ได้ 100% แล้วนะครับ พอถอดปลอกสลักปลอกนี้ออกมาเสร็จคือครูมาดูทางด้านล่างเนี่ยท่านผู้ชมมาดูพร้อมครูเห็นไหมครับ อันนี้คือครูไม่รู้นะว่าลูกศิษย์เนี่ยที่เขาประกอบไปเนี่ยคือตอนเขาใส่ปลอกสลักเนี่ยเขาใส่ลงไปได้ลงตำแหน่งมันหรือเปล่าหรืออย่างไรครูไม่รู้ เพราะว่าไม่ได้มาอยู่ประกอบกับเขาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ พอมันเป็นอย่างนี้ท่านดูนะครับเวลาครูเอาน็อตใส่ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย พอหมุนด้วยมือปุ๊บมันจะทำไมแล้วครับเนี่ย ฝืดเนี่ยฝืด พอมันฝืดปั๊บมันจะทำให้ไอ้เกลียวน็อตตัวเนี้ยที่จะลงมาที่แข้งฝั่งเนี่ยมันไม่ได้ center มันเอียง แล้วถ้าเกิดว่าเราฝืนขันเพราะเรามักง่าย เราไม่คิดอะไรมากมายเราฝืนขันไป มันอาจจะทำให้เกลียวที่แข้งเนี่ยตรงที่ครูชี้เนี่ยเกลียวมันเสีย หรือแข้งตรงจุดเนี่ยมันอาจจะทำไมครับร้าวแตกได้ เพราะนั้นยอมเสียเวลาสักหน่อยหนึ่งใช่ไหมครับยอมทากาวใหม่ขูดกาวใหม่ ก็ถอดออกมาดูเนี่ยก็เลยเจอปัญหา ซึ่งคือครูไม่ได้เป็นคนประกอบคือครูไม่รู้นะมันเบี้ยวอย่างนี้อยู่แล้วแล้วใส่กลับเข้าไปหรือตอนใส่กลับเข้าไปเนี่ยมันเป็นปลอกสลักปกติยังไงนี่คือครูให้คำตอบไม่ได้ แต่ไอ้ด้านที่มันบุบเนี่ยมันอยู่ทำไมฮะ อยู่ทางด้านล่างแล้วเราไม่เห็นเพราะนั้นพอเวลาเราใส่น็อตมันก็เลยผิดปกติเนี่ยถ้าปกติเนี่ยนะ ไอ้ตัวนี้คือตัวใหม่นะเนี่ยดูนะครูใส่ปุ๊บทำไมได้เลยครับเนี่ยเห็นหรอ ตกได้เลยใช่ไหมแต่ตัวนี้มัน บุบมันเบี้ยวอยู่ด้านในด้านในคือด้านล่างใช่ป่ะครับใส่ ไม่ลงแต่ถ้าเกิดเราฝืนขัน มันเข้าเกลียวได้ใช่ป่ะครับเข้าเกลียวได้แต่มันลงไม่สุด นั้นก็เวลาจะประกอบชิ้นส่วนอะไรกลับก็ตรวจสอบดูให้ดีด้วยที่เอามาทำคลิปให้ดีให้ดูนี่คือครูไม่ได้ตำหนิลูกศิษย์นะครับเพราะว่าเขาเป็นนักศึกษา ยังไม่มีความรู้ความเข้าใจรอบคอบพอนะฮะก็เอาตรงเนี้ยมาเป็นอะไรเป็นกรณีศึกษาไว้ให้ดูว่าถ้ามันฝืดผิดปกติอย่าฝืนขัน ให้ตรวจสอบเพราะถ้าฝืนเนี่ยอาจจะมีความเสียหายมากกว่าแค่เปลี่ยนปลอกสลักตัวเนี้ยเบิกศูนย์มาราคาตัวละ22 บาท นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ